สวัสดีครับทุกคนครับไม่ได้หายไปไหนนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ขี้เกียจเองนะวันนี้มาตอบคำถามนะครับ inbox ของคุณวัชิระนะครับวัชระมั้งนะที่ถามคำถามสำคัญมาซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับเขาถามว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราติดกล้องติดรถเนี่ยเราเอาไปใช้นะครับในช่วงสงกรานต์ที่เราขับรถค่อนข้างไกล แล้วเราใส่ memory ไปแค่นิดเดียว ถ้าเราเกิดอุบัติเหตุกลางทาง สมมุตินะครับเราเกิดอุบัติเหตุกลางทางแล้ว คู่กรณีหนีไปแล้ว แต่เราต้องการจะให้ไฟล์นี้เป็นหลักฐาน เราจะทำยังไงได้บ้าง ในการที่จะเก็บไฟล์นี้ ถ้าเกิดเราไปเที่ยวเราไม่ได้เอาโน้ตบุ๊กไป เราไม่มี OTG หรือเราไม่มี Wi-Fi ที่จะ backup ไฟล์เก็บไว้เราทำไงได้บ้างนะครับสำหรับกล้องบางรุ่นสามารถทำแบบที่ผมกำลังจะถ่ายวิดีโอให้ดูได้เลยนะครับ แล้วก็ใครทำได้หรือทำไม่ได้ไม่เป็นไร คุณก็แชร์เก็บไว้ ถ้าเกิดสมมติว่าวันหนึ่งคุณได้ใช้ คุณจะได้รู้ว่ามัน Lock File ยังไงนะครับ โอเคครับ เวลาที่กล้องมันทำงานนะครับ เวลาที่กล้องมันทำงาน ใครที่ใช้กล้องหน้าตาคล้ายๆกัน หรือเป็นชิปตระกูล Novatec นะครับ ลองสังเกตดูว่าถ้าเกิดสมมติเราเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วคู่กรณีเราหนีไปแล้ว แต่เราต้องการให้มันเป็นหลักฐานสำหรับการเคลมประกันอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราสังเกตว่าถ้าเราจะ Lock File นั้นไว้ไม่ให้โดนวนทับนะครับ เราต้องหยุดการบันทึกก่อนนะครับ อย่างเช่นรุ่นนี้ถ้าหยุดการบันทึกเราก็กด ปุ่มนี้เพื่อหยุดบันทึกนะครับ แล้วการที่เราจะ Lock File นั้นไว้นะครับ ให้เราเปลี่ยนโหมดนะครับ ไปที่โหมดดูให้ได้ คือกล้องแต่ละรุ่นนะโหมดดูไม่เหมือนกัน อย่างเช่น อันเนี้ยผมไปติดเป็นกล้องข้างหลังใช่ไหม แล้วสมมุติว่าผมจะเซฟไฟล์นี้ไว้ สมมติไฟล์นี้ สมมติไฟล์นี้ มอไซค์มาชนตูดผมพอดีเลย แล้วผมรู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็นไฟล์สำคัญว่ะ แต่เราต้องขับรถทางไกลอีกนะครับ ยังไม่มีเวลา backup นะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเลือกไฟล์วิดีโอที่เราต้องการนะครับ แล้วกดปุ่มเมนู ซึ่ง กล้องแต่ละตัวปุ่มเมนูอยู่ไหนผมไม่รู้นะ แต่ถ้าตัวนี้มันอยู่ตรงนี้นะ เรากดปุ่มเมนูเสร็จปุ๊บ ให้เราเลือกไปที่การป้องกัน การป้องกันก็คือ Lock File ให้มันแยกเอาไว้ต่างหาก ไม่ให้เวลาเมมเต็มแล้วโดนลบทับนะครับ คืออย่างเช่นบางคนขับรถจากกรุงเทพไปหัวหินแบบนี้อาจจะใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมง ในขณะที่ใส่เมมไปอาจจะแค่ 2 ชั่วโมงครึ่งแล้วเต็ม เอ้า มันก็หายไปแล้วไหนจะเวลาที่แวะขากลับมาอีกเนาะ ก็ป้องกันไว้ก่อน แล้วกดป้องกัน แล้วมันก็จะมีเลือกจะ Lock File เนี้ยแค่ 3 นาทีนี้เท่านั้น หรือจะปลด Lock File ถ้าเรา Lock File ก็คือเราคิดว่าไฟล์นี้สำคัญไม่อยากให้โดนลบทับใช่ไหมครับ หลังจากที่เรากดล็อกไปแล้วนะครับ ตัว หน้าวิดีโอก็จะขึ้นเป็นไฟล์ล็อกนะครับ ซึ่งไฟล์เนี้ยต่อให้เราไปเที่ยวหัวหินกลับมา 5 วัน 10 วันไฟล์นี้ก็ยังอยู่นะครับ ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้โดนลบทับอะไร แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดสมมติเราดันไปเลือกไฟล์แล้วรู้สึกว่าอ้าวไอ้เหี้ยนี่มันไฟล์ผิดไม่ใช่ไฟล์นี้ เราก็สามารถปลดล็อกหรือลบไฟล์นี้ทิ้งไปเลยก็ได้สำหรับการปลด Lock File ก็ใช้วิธีเดียวกันก็คือกดไปที่เมนูนะครับ แล้วก็เลือกไปที่การป้องกันนะ ขอโทษทีที่ผมอาจจะถือสั่นว่าผมมีมือเดียวนะ ก็เลือกไปที่การป้องกันเหมือนกัน แต่เราเลือกไปที่ปลด Lock File ปัจจุบันนะครับ ปลด Lock File ปัจจุบันโอเคไหมปลด Lock File ปัจจุบัน คืออย่าไปใช้คำว่าล็อกทั้งหมด ล็อกทั้งหมดนี่คือล็อกทั้ง memory อะครับ ล็อกทั้ง memory ซึ่งเราไม่ได้โดนชนต่อเนื่อง 2 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงอยู่แล้วนะครับ เราแค่ใช้แค่ล็อกแค่ไฟล์ที่สำคัญกับปลด Lock File เท่านั้นเองนะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้ผมล็อกไปแล้วเนาะมันก็จะมีรูปกุญแจขึ้นพอเรากดปลดล็อกปุ๊บมันก็จะกลายเป็นไฟล์ปกติธรรมดาที่ไม่ได้ขึ้นรูปกุญแจนะซึ่งเราก็สามารถเก็บไอ้ไฟล์พวกนี้ไว้ทีหลังไว้ดูทีหลังไว้เคลมประกันทีหลังได้นะครับสำหรับคนที่เดินทางไกลบ่อยๆเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมก็ขอฝากไว้แล้วคิดว่าน่าจะเป็นฟีเจอร์ที่สำคัญสำหรับคนที่เดินทางไกลแล้วไม่รู้ว่าจะเกิดอุบัติเหตุระหว่างทางหรือเปล่านะครับ นิดนึงครับลืมบอกไปสำหรับคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนที่ซื้อกล้องไปติดให้คนอื่นแล้วก็ไม่เก่งเรื่องเทคโนโลยีอย่างเช่นซื้อไปติดให้แฟนซื้อไปติดให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็แบบเฮ้ยถ้าเกิดอุบัติเหตุเสร็จปุ๊บเขาจะมานั่งเปิด YouTube ดูไหมหรือเขาจะทำแบบที่พูดได้ไหมผมแนะนำอย่างหนึ่งเลยครับถ้าเกิดอุบัติเหตุระหว่างทางแล้วไปไกลๆวิธีที่คุณจะทำได้ง่ายที่สุดเลยนะครับคือปิดกล้องครับปิดกล้องไม่ให้มันบันทึกต่อไปถ้าคิดว่าเรามีไฟล์วิดีโอที่เป็นหลักฐานสำคัญอยู่แล้วให้ปิดกล้องไปเลยนะครับเพราะว่าพวกคนเหล่านั้นคือผมไม่ได้บอกว่าเขาไม่รู้นะคือเขาอาจจะรู้แต่เขาอาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญเท่าคุณที่มานั่งดูแล้วมานั่งเปิดไปพร้อมกับผมใช่ไหมครับถ้าบางคนเกิดอุบัติเหตุระหว่างทางก็ปิดกล้องไว้ก่อนนะครับผมแนะนำแบบนี้หรือถ้าเป็นไปได้ก็บอกให้เขาแบบซื้อเมมอีกตัวนึงไปสำรองไว้แล้วกันเพราะว่าระหว่างที่ปิดกล้องเนี่ยคือคุณจะรู้ได้ไงสมมติเกิดอุบัติเหตุขาไปใช่ไหมคุณจะรู้ได้ไงว่าขากลับ ที่เขายังไม่ได้ backup ข้อมูลอ่ะมันจะไม่เกิดอุบัติเหตุใช่ไหมก็ถ้าสำหรับคนที่เขา low เทคโนโลยีจริงๆอ่ะคุณช่วยเขาแบบนั้นดีกว่าอย่างเช่นแฟนที่ไม่เก่ง IT หรือพ่อแม่ที่สูงวัยอะไรแบบนี้นะครับก็อย่างน้อยๆให้เขามั่นใจนิดนึงแล้วกันว่าเปลี่ยน memory เป็นหรือว่าปิดกล้องเป็นนะวันนี้คราวนี้ลาของจริงแล้วครับสวัสดีครับผม